ากเลยเนาะ
อืม เขาบอกเขาอบมาแล้วนะ อันนี้ซื้อเป็นกระสอบมานะ
เหรอ
เออ
อบอบมาแล้วเลยเหรอ
เออ ไม่รู้อบยังไง ตัด ตัดแดก
เราก็รู้นะเขาไม่หยิบเข้าปากเลย
ได้ดีมาก
รู้ว่าอันนี้กินไม่ได้นะ
อืม ไม่น่ากินหรอก
อ่ะใส่นี่นี่ลูก
อยู่พี่ไม้ตรงไหน เมื่อคืนไปพี่ไม้ที่โรงงานน้ำตาลมาค่ะ
นี่
โรงงานน้ำตาลพี่ไม้ สนุกไหม ดูท่าทางจะชอบแล้ว
โอ้ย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 
โอ้โห
น้าทำไว้นะแสนดีทำลายของน้าทำไม นี่นี่ทางนี้ด้วยอืม
ก็ ก็เอ้า นาน
จอมทำลายล้าง
เออ ทำลายล้าง สวัสดีค่ะแสนดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีทูจ้าก่อนทูจ้าค่ะทูจ้า
แสนดีหนึ่งขวบสองเดือนค่ะ
โอ้ย ทูจ้ากันทูจ้ากัน
โอเคค่ะ
อืม สนุกมากทำตาเป้วโอ้ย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 ไหนบอกไม่ชอบไงไม่ชอบเท่ากับ
ว้าวเอาเอา กับเล่นรุนแรง เบาๆนะ เบาๆนะ
เธอมันมือหนักนะ
อืม เหมือนพ่อ เมื่อคืนเจอที่เซเว่นในปั๊มน้ำมัน อ๋อเหรอคะ ที่ไหนอะ เซเว่นไหนอะ ในปั๊มน้ำมันโนนคอย ตัวจริงสวยมาก โอ้ขอบคุณค่ะคุณอีท อ๋อคนพี่ไมค์เลยนี่ใช่ไหม อากาศดีมากเลยเนาะพี่ไมค์
ดูอ้าวดู
เล่นทรายค่ะ แต่ดีเล่นทราย โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
แล้วสวัสดไปข้างหลัง
ไหนบอกว่าไม่ชอบไงตอนแรกก็ทำอย่างเงี้ย
เออ โอ้โห
แต่เข้าตาค่ะลูก
มันเคี้ยวแล้ว
เริ่มสนุกแล้ว
เริ่มสนุก
เดี๋ยวทีนี้นอนแบบว่าเอา
อุ้ยเห็นสีดำด้วย สีดำอยู่ไหน สีดำอยู่ไหน นี่ไง โอ้ย ขุดเร็ว ขุดเร็ว ขุดไปข้างหลังด้วยนะ ก็โอเคนะ
นี่รู้นะโอ้ก็โอเคเลยแหละเล่นขนาดนี้
อืม <laughs>
คุ้มละ
โอ้โอ้โอ้
ตอนแรกไม่กล้าเล่นเลยตอนนี้เท่ากับ
เออ ไม่หยุด
เนี่ยรู้จักรู้จักสะบัดมือด้วยนะ
แสนดีน่ารักมากขอบคุณค่ะอืม
รู้จักปัด
ต้องงี้นะลูกนี่สะบัดมือสะบัดสะบัดสะบัด
อ้าวอ้าว
โอ้โหโอ้โหแทบจะนอนไปแล้วเนี่ย
อ้าวอ้าว ชอบชอบ
ชอบไหม ชอบไหมคะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ภูมิใจอ่ะ
ภูมิใจ แม่ดีใจเนี่ย อุตส่าห์ซื้อทรายมา แสนดีชอบ
นี
เย้
่
เย้
ตอนแรกก็เหมือนแบบ
อืม มันยังไงตอนนี้มันรู้สึกยังไงอะ
มันเลยโอ้มันอะไรคะเนี่ยแม่มันอะไรคะเนี่ยโอ้
เออ อะไรคะ นี่อะไรคะ
อะไรคะไม่เล่นเท่ากับ
เล่นไม่หยุดแล้วนะจ๊ะ โอ้ พี่พี่ หนึ่งพันสี่ร้อยคน สวัสดีค่ะ
แสนดีรักน้ำมิวไหมแสนดีรักมิวไหม
ชะนี
ตอนนี้ไม่สนใจอะไรละอะไรไม่เข้าหูแล้ว
<laughs> โอ้วันนี้เขาสวีทกับหมิวมากเลยนะ
แสนดีรักน้ำมิวไหม เขารักกันมากเลย
หาเพื่อนเล่นให้น้องหน่อยนี่ไงเพื่อนเล่นเนี่ย
ไปเล่นเนี่ยอ่ะเล่นอยู่
นี่ไงเล่น
เล่นอยู่ค่ะ เล่นทุกเวลา
หมิวเพื่อนแสนดี
เพื่อนรักแสนดี
เพื่อนละ
แสนดีรักน้ำมิวไหมฮะอ้าวแสนดีรักน้ำมิวไหมรักไหมคะแสนดีรักน้ำมิวไหมรักน้ำมิวไหมโอเคโอเค
เออโอเคก็โอเค
<laughs> ตบอ่ะแท็ก high five high five
เย้ เอาให้ให้ให้
โอเค
รักกันให้กินทราย
เอาอีก
แสนดีบอกหมิวหมิวเล่นดีๆระวังเข้าตานะหมิวอ่ะ
เธอนั่นแหละ เธอตาแป๋วเธอต้องหลีตาไว้นะอ่ะจับมือกัน high five high five ก่อนเธอคุยกับฉันหน่อย high five
<laughs> โอเคเนาะเนาะเนาะสนุกเนาะ
โอเค นี่เธอสนุกมากเลยนะ
นี่คือถ้วยไอ้นี่นะถ้วยไอศกรีม
อ๋อเหรอ
อืม
มาของเล่นเลย
เออน่ารัก
อ่ะฉันให้เธอบ้างเอาแบมือแบมือแบมือมา
น้องเปาสวยอันนี้น้องหมิวนะคะไม่ใช่น้องเปานะจ๊ะเนี่ยนะที่เห็นเนี่ยนะ <laughs> อันนี้นะ
อันนี้น้ำหมิวค่ะ
อันนี้นะหมิวนะ
น้ำหมิวเองค่ะ
อันนี้เข็มเจลาต้องรอด <laughs> อันนี้แม่เอง
อย่าจำสลับกันนะคะ
อ้าวแล้วพี่จำสลับหมิวไม่ทองคำเอ้ย เอฟ ซี หมิวไม่ทองคำ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
สวยทั้งสองขอบคุณค่ะสุพรรณทั้งคู่
แต่นี่เป็นเล่นตรงนู้นจริง
ไหน
อุ้ย
โอ้ย
คนตอนแรกไปไหนอะ
เออ
คนตอนแรกที่แบบว่าไม่กล้าจับอะฮะคนตอนแรกโอ้โห
อันนี้ โอ้โหโอ้โหนวดเหรอนวดอันนี้รถอยู่ไหนรถอะรถตักอยู่ไหนจุ่ม
โอ้ แสนดียกมือใครชื่อแสนดียกมือขึ้น
แอบยิ้มคนเดียวแอบยิ้มคนเดียว
ใครชื่อแสนดียกมือขึ้น
จึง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 ฮะ
ฮะ
มาทางนี้สิโอ้ยไม่กิน no no เข้าปากละ
อ่า no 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 มันกินไม่ได้นะมัน eat ไม่ได้นะคะ
Don't eat Don't eat
ก็หนูอยากจะลองดูหน่อยว่ามันได้หรือไม่
อืม
แสนดีรักน้ำอยู่ไหมคะ
รักรักรัก
รักรัก
ถามอยู่นั่นแหละ
ถามเยอะเดี๋ยวก็ไม่รักละ
<laughs> ถามเยอะไม่รัก
อะไรคะจะลงแล้วเหรอ
ระวังนะขมำนะ แสนดี แสนดี วันนี้วันนี้ไปหาเพื่อนๆไหม
ไปไหมไปเหรอ
ไปใช่ไหม นัดกันไว้แล้วใช่ไหม โอเค
อืมไม่รู้เรื่องทุกคำ
พิกัดกระบะทรายหน่อยค่ะ โอ้ อันนี้ที่เอ่อบ้านส้มค่ะ พูดได้ไหมเนี่ย บ้านส้ม บ้านส้ม
ได้แหละ
กระบะอันนี้ประมาณหลักหลักร้อยแหละ แต่ว่ามันดีมากเลยนะ แล้ว
พวกไทยวัสดุก็มีนะ
อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่พวกร้านทั่วไป
มันก็คือกระบะที่เขาเอาไว้ผสม
ใช่
พวกปูนพวกทรายนะ
หรือว่าเจ๊ซื้อหอยมาให้เอาไว้ที่อยู่ในใจใช่ไหมที่ใหญ่
เออ เออ แล้วก็ทรายนี่เป็นทรายอบนะ เป็นทรายที่เด็ก
ๆสำหรับเด็ก
เล่นโดยเฉพาะเลยนะคะ
อ่ะแล้วก็ภาษากันด้วยมา
ก็ภาษาทราย
อืม
อ้าว
เอา
อยู่ดีก็เบื่อหน้า
แล้วก็มองหน้าแล้วก็
ทำอะไร อ๋อ นี่นี่อยู่ที่เสื้อนี่ อืม ลุยเลย
หรือว่าหนูรู้สึก
ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ อะไรคะ เอาอะไรลูก
อ้าว
บึ้นบึ้นเหรอ บึ้นบึ้นเหรอ
จะจ้ายัง
บายบา ย พิกัดทรายเหรอ พิกัดทรายก็บ้านส้มเหมือนกันค่ะ พิมพ์ว่าทรายเด็กอะ โอ้ย เลาะรถ รถท่อลูก
พ่อไม่ได้ขับเลย
รถสนิม
ไปสวัสดีไปสวัสดีไปสวัสดีเร็วสวัสดีเร็ว
แต่ราคาทรายก็แรงแม้แรงเหมือนกันนะ นิดนึง แต่มันเป็นทรายที่อบแล้วค่ะ ฆ่าเชื้อแล้ว
อืมเสียงดีมาก
ว่าไงลูก ว่าไงคะ ว่าไงคะลูก
นี่แสนดีมานี่เราแสนดีมามาเดี๋ยวแสนดีนี่ดูนี่ดูนี่
หุยดูหมิวทำสิ
ดูนี่
มีสีดำเต็มเลย
อู้อู้
หุย
อู้
หมิวเก่งมากเลย
แสนดีดู ไม่ดูอะไรละดูหน้าที่จะทำอะไรอีก
ทำไมทำไมมองหน้าปิ๊บปิ๊บอยากจะพูดอะไรเหรอ อุ้ย
เหมือนมีอะไรในใจแต่ว่า
เออ ทำไมลูกเนี่ย
อ้าว
อ้าว ทำไมอ่ะ
การให้ของขวัญถูกระงับ
ทำไมเหรอ
ทำไม
อ้าว ทำไมอ่ะ
อ่ะให้หนูกันไม่ได้หรอ พี่ดอกใจใจร้ายเนาะ
ติ๊กต็อกอย่าใจร้ายสิ
I love TikTok I love TikTok
มองพี่หมิว
TikTok
ว้า
application number one แซนดี้จ๋า
ติ๊กต็อกชอบให้คนเยินยอ I love TikTok นะ I love TikTok นะจ๊ะ
TikTok
แสนดีรัก TikTok ไหม
แซนดี้รัก TikTok ไหม
รักไหมคะ น้องเดินได้แล้ว ตัวจริงพี่เปาสวยมาก
ดูแก้ม
ขอบคุณค่ะ love love ขอบคุณครับ นี่ที่จริงวันนี้เราเดินทางกลับมาจากพิมายนะ นี่เพิ่งมาถึงได้ไม่นาน ยังไม่ได้นอนกันเลย ตลอดทางไม่ได้นอนหรอก เล่นเกมกัน
เล่นเกมกัน
<laughs>
คนขับ
เล่นเกมเป็นเพื่อนคนขับ
ต้องการกำลังใจ เอาไปเก็บผักไปหมดเหรอแก
อะไรเออมันไม่ขึ้นแหละ
อ่ะข้างหลัง <laughs> ตายแล้ว
ตายแล้วแหละ ไหนคะ
แสนดีนอนไปเลย
ดูท่าดูท่านั่งซะก่อน
แสนดีนอนไปเลยแสนดีนอนไปเลยเดี๋ยวหนูฝัง นะกบกบตัว
<laughs> กบ ไม่ได้
อย่าพูดอย่างนี้นะไม่ได้
อย่านะ อย่านะเอาแล้วนะ เอาแล้วนะ ไม่ได้ อ๋อ นอน
อนอนเหรอ
อืมนอน
ง่วงแล้วเหรออนอนสินอนเลยเนี่ยนอน
ไม่ได้นะ ไม่ใช่ที่นอน
นอนลงไปเลยนอนเลยนะเออโอเค
เออ ว้าย บอกหมิวบอก อันนี้ไม่ใช่ที่นอนนะ
เนี่ยเนาะฉันเชื่อฟังด้วยนะ
สนุกไหม น่าจะสนุกนะ ดูดีจอยอยู่นะ
โอ้โอ้โอ้
เดินเบาๆลูกเบาๆ
เก่งมากไฮไฟ
เบาๆนะ เออ
โอเคค่ะ
ไม่นอน
ไม่นอนไม่ได้แม่ไม่ให้นอน
ไม่ต้องนอนหรอก แม่ไม่ให้นอน
แม่ไม่ให้นอนเลยนะ เพื่อน
ไม่ต้องนอนหรอกเนาะ
แล้วนั่งเล่นก็ได้นะ
ไปไหนล่ะ
อืมไม่ไหนละ
มีช้างด้วยนะ มีช้างด้วยนะ มีเตอร์ด้วย เอาเตอร์ไหม เอาเตอร์ไหม
เอาเตอร์ไหมเอาเตอร์มาไหม
นี่เตอร์อยู่นี่อะ เตอร์อยู่ไหนนะ อ๋อ เตอร์อยู่นี่ โอ้ เตอร์ไม่ได้ล้างเลยอะ เตอร์สกปรกมากเลย แม่ล้างเตอร์ก่อนได้ไหม
ได้ค่ะมาดิได้
ได้ไหม ได้ค่ะ แป๊บนึงนะคะ
ไปกับ กันนะ
ไปล้างเตอร์ที่ไหนดี รอก่อน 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 แม่ล้างเตอร์ก่อน
อะไรคะ
แป๊บนึงสิลูก
จะออก
ค่อยค่อยค่อย แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงไหนดูดิดูหน้าดิดูหน้า มันจะเข้าปากเข้าปาก
อืม
จะขึ้นแล้วอ่ะเจ๊
ฮะ แป๊บนึง
ดื้ออ่ะ
นี่แน่ แซนดี้ พีเตอร์
พีเตอร์มาแล้วอุ้ยพีเตอร์มาแล้วไปเร็ว
ขึ้นเหรอขึ้นเหรอ
ลงไปเร็ว เร็ว
วาย เราโดนปิดกั้นนะวาย วาย นี่ไง เวลาเจอเตอร์กับทีเขาจะดุเขาจะ <coughs> เนี่ย เบาๆนะ พีเตอร์
เอาพีเตอร์นี่เอาพีเตอร์ของทรายนี่
พีเตอร์ โอ้โห รักรัก
รักรักรักโอ้โห
รัก ไม่ต้องจุ๊บหรอก
เอ๊ะเอาพีเตอร์เอาพีเตอร์วางเลย ไหนเอาพีเตอร์เล่นทรายด้วยสิเอาพีเตอร์เล่นทรายด้วย
วิกเตอร์วิกเตอร์วิกเตอร์
เอาพีเตอร์เล่นทรายด้วยนะเออนี่อะกบทรายให้พี่พีเตอร์นี่อะ
ใช่
นี่
อุ้ยทำไงดีอะเตอร์เปื้อนทรายหมดแล้ว
โอ้โหโอ้โอ้ดิโอ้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 พีเตอร์แล้ว
แต่ไม่ต้องจุ๊บนะ no no จุ๊บนะ ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอก เตอร์เปื้อนลูก อืม
เป็นห่วงเป็นใย
อืม รัก รักอะไรก็จะจุ๊บอันนั้น จุ๊บยันรองเท้าอ่ะ โอ้รักมิวไหม
รักมิวไหม
โอเค ออจากจับ <laughs> อยากจับหมิว
แต่ว่ามือเปื้อนนี่ จับรักกันมากตอนที่ไม่เปื้อนเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อานนท์ รักแสนดีจากสปปลาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เคด้า ไปไหนคะ แล้วพี่น่ะ อันนั้นโอ้โหพลังเยอะมาก เป็นนางแบบเด็กด้วยนะ
เหรอ
เออ เป็นนางแบบ มีอีเวนต์
เออแถวนี้ก็เป็น ภายภาคหน้า
ไปไป
ติดต่อไปเลยนะคะลงคิวให้หนูเป็นผู้จัดการเอง
พี่คณะ เดินแบบเดินแบบ ออกเที่ยวแล้วเหรอคะ
บ๊ายบายกันสวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอาเอาเอา
พลังเยอะมากไม่กลัวเลย
พลังจริง
จับไม่ทัน
ป้าป้าต้องพาไปปล่อยพลังทุกวัน ปลดปล่อยพลัง
เอา
เอาค้างค้าง อากาศดีไง ลอยเลย ทำงี้ลูกใช่ แต่ดีทำงี้นะ
อาบน้ำแล้วแหละเพื่อนเยอะแล้ว
ใช่ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฉย ตบมือ
อยากฟ้าขอบคุณค่ะ หาสะบัดยังลูก อ่ะสะบัดสะบัดสะบัด โอ้ยฉันนั้นจูสะบัดสะบัดสะบัดโอ้ยชุดแม่
นี่ชุดหนู่
ชุดแม ทรายเต็มเลย อ่ะสวัสดี one
จู้ จี้
two three สวัสดมือก่อนสวัสดมือก่อน โอ้ยไม่ไม่สวัสดีสวัสด
สวัสดี
ไม่ใช่สวัสดีจ้ะสะบัดสะบัดมือสะบัด
จะจุบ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 พี่อยู่กันเลย
อืม
เรียกเห็นฉันน่ะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้จักรจีจักรจีจักรจี จักรจี จักรจี
เอ้ย
จักรจี
สวัสดี
ไหนฟันนี่
อ่า
อ่าโอ้ยซาที่ปากอะเจ๊
จริงเหรอไหน
ปาก
อืมเต็มปากเลยลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินบ้างอะไรบ้าง
<laughs> จะได้มีภูมิ
จะ <laughs> ได้มีภูมิ ส
เอ้
วัสด
ยีดุทำไมจ๊ะ
สวัสดี สวัสดี ดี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 
แม่เล่นอะไรอ่ะแต่ตาแบบแม่เล่นอะไรใช่ไหม
ดี ดี หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน
สบายจะตบมือพัน
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน เอ้ามิวตบคนเดียวเลย แค่นี้ล่ะ
จะดีตบด้วยจิ
อื
อืมเป็นง่วงนอนเหรอ
มเป็นยังไงโอ้ง่วงไหม อ่ะอ่ะ ไปไหนคะไปไหนคะ ไปเดินเหรอ ไปไหน จะไปไหน <laughs> จะไปไหน
อืมจับกันไม่ทันละพันละวัน
เดินไหมเดินไหมเดินโชว์ไป นี่นะดูนะ
อันนี้นะ
พี่พี่ดูนะพี่พี่ดูนะแสนดีเดินแล้วนะ
อ่าไป
เดินไป one two three one two three โอ้โหโอ้โหไปไหน
โอ้โหเออ
อ๋ออยากเล่นอันนี้แหละ
แสนดีมาหาน้ำหมิวหน่อยมานี่เร็วมาเร็ว
หาน้ำอยู่แล้ว ไหน
เดินมาหาหน่อยเร็ว เดินมาหาหน่อยจิ
เอาอันนี้ไปให้หมิวนะเนี่ยอันนี้อันนี้ไปให้หมิว เดี๋ยวหมิวเร็วเร็วเร็วหมิวดูนะหมิวดูนะไป
มา ขอเลย ขอหน่อยเร็ว
มามามา
อุ้ยพยายามมากอ่ะ
หวาน พยายามพยายามพยายาม มาเอามาให้หมิวดู
ไหนคะไหนคะดูหน่อย
เอามันปลิวไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาอันใหม่เอาอันใหม่
เอาใหม่เอานี้เอานี้ ให้หมิวนะหมิวลองเล่นไหมดูดิ
มา ขอมิวหน่อย
หมิวขอหมิวขอ
จะดีเอามาให้นะเร็ว หนูพยายามอยู่นะ หนูคานแบบ
อะไรอ่ะ
ขาเดียว
ให้หมิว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 นะ ว่าแสนดีเป็นไรอะเจ็บไหม อ๋ออ๋อ
เออ อืมพยายามมาก
อืม อืมอืมอืมอ่ะให้หมิวให้หมิวให้หมิว
อ้าว ไม่ให้อ่ะ
ไม่กินไม่ได้นะ ใช่ไหม
บายบายกล้องก่อนยิ้มให้กล้องก่อนยิ้ม
เย
อืมห้น้าเธอดูจะหงุดหงิดแล้วนะ
เย้ เอาใส่ถังขยะ
ทิ้ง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 เลย
ทิ้งทิ้ง
โอเค
ยังไม่ทิ้งหรอกยังไม่ทิ้งหรอก เอาว่ายจู้ที่ เอาขึ้นสูงสูง
ว้าเอ้ย
ไปไหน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  ไปไหน ไปดีไปไหน
เก็บทุกอย่าง น้องอายุเท่าไหร่คะ
หนึ่งขวบสองเดือนค่ะ
หนึ่งขวบสองเดือนค่ะ
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบาย ไปหามิวหามิว มา
ไป
มา
แล้วเร็วแล้วมันลงทรายดีกว่า
ว้าย
แล้วมาลงทรายดีกว่ามา มาเร็ว
เฮ้ยยังไงนะ
ยิ้มมา
เฮ้ยยังไงนะ
อ่ะโชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์
เอาโชว์ดิว่าแสนดีเอาอะไรมาแสนดีเอาอะไรมาลูกฮะ
อืม
แสนดีเอาอะไรมา มาดูขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย เร็วเร็วเร็วขอดูหน่อยขอดูหน่อย <laughs> หวงหวง
ไอ้กล้องเหรอ
หวง ขอดูหน่อยนะ แม่แต่ไม่เอาเข้าปากนะ โอเคไหม มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ เคยมีคางคกอยู่ไหนเนี่ย
ใช่เหรอ
เออแล้วมันร้องทั้งวันเลยอ่ะมันออกไม่ได้
ก็วันนั้นที่กินหมูกระทะก็มีไปแล้วรอบหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เออใช่แล้วมันมีอีกนะ
ทำไมมันชอบอยู่ในนั้นนะ
มันนี้ เออมันชอบอยู่ในนั้นอะ
แสนดีไปไหนอ่ะแสนดีนะเล่นคนเดียวเลยอ่ะ
เอา โอ้ยให้มิวเล่นคนเดียว
ไปไหน
โอ้ย
วิงกาเดียเลดิโอซา วิงกาเดียเลดิโอซา เขาจะทำมือนะเขาจะเสกเขาจะ
วิงการเดียน
เลดิโอ
เลดิโอ
ซา อาจารย์ที่เสกนะว่าเสกนะว่าเลย
วิงการเดียนเลวิโอซา เว้ยต้องมีอันนี้ต้องมีอันนี้แสนดีรอก่อนนะแสนดีรอก่อนนะ
ไปไหน
นี่นะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะมันต้องมีพ็อปเดี๋ยวมันต้องมีพ็อป
ไหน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 
นี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่ไง
อ่ะเสกแล้ว
โอเคเสกนะมิว
วิงกาเดียกันวิงกานี่ดูนะนี่ วิงกาเดียเรดิโอ
จ้า
ซ่า เอออ่ะแซนดี้อ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
หมุนกล้องตามไม่ทันละช่างกล้องเนี่ย อ่ะเอาไปเสกนะบ้างวิงกาเดียเรดิโอซ่าโอ้ย
จ้า เวนการเดียนเลวิโอ ซ่า เย่
อยู่ดีก็มือ
บอกเลย ทีนี้ก็เหมือน ทำอะไรคะโอ้ทิ้งไป
ทิ้งไปนะทิ้งไป
แล้วอันนี้ล่ะ
ทิ้งไป
ทิ้งไปเลย แบ่งกันได้ไหม อ่ะให้หมิวอันเล็ก อ้าว
เอา
ไหนอ่ะ
มาชนกันเอามาชนกัน
ชนกันตุ้ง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 
ฟันกัน มา
ติ้ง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 
เอาอันเล็กก็จะเอาอันใหญ่ก็จะเอาอ๋อเอามาต่อกัน
ตุ้งตุ้งตุ้ง เราจะมาต่อกัน
ซื้อเลโก้ให้ต่อ
ซื้อโมบายมายังไม่ได้เล่นเลย แต่แต่ที่โมบายตัวตุ๊กตาที่เล็กๆอ่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อเหรอ
เออ ไปที่ร้านอ่ะเล่นนะเล่นดีเลยอ่ะต่อ อ๋อ
ระวังจิ้มตานะด้วย
หนาวไหมไม่ค่อยหนาวค่ะแต่ว่าลมเย็นเนาะ ลมเย็น
นี่แสนดีเอาไปเขียนนี่แสนดีนี่เขียนในทราย
เอาไหม เขียนได้ด้วยเหรอ
นี่ แสนดีมาดูนี่แสนดีมาดูนี่มานี่อ่ะแสนดีมาดู
พี่พี่หนาวไหม ที่โคราชหนาวมากเลยนะไม่ไม่ได้หนาวถึงถึงขั้นแบบ เย็นเยือกนะแต่ว่ามันก็แบบ เย็นอากาศดีอะค่ะ ไปไหนไปไหน
ไปไหน
ไปไหน ไปไหนโอ้ย
ตามไม่ทันแล้ว
ทำเป็นหยิบแต่ไม่มีอะไรหรอก นี่นู่นออกไปจากบ้านยังเนี่ย เออเอาละ เฮ้ย
ไปแล้วจะไปนอนแล้วเนี่ยง่วงมากเลย
เฮ้ย
แอนดี้นี่มาดูพี่วิกเตอร์แล้ว
อุ้ยวิกเตอร์ วิกเตอร์
นี่วิกเตอร์เปื้อนแล้วอ่ะ
วิกเตอร์เปื้อน
วิกเตอร์เปื้อนมาปัดให้วิกเตอร์แล้วนี่ปัดแบบนี้นี่
วิกเตอร์เปื้อนทำไงดี
ปัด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 
เอาช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันนะ
โอ้ my god ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปช่วย
อุ้ย
เข้าไปช่วยพี่วิกเตอร์แล้วนี่
วิกเตอร์เปื้อนทำไงดี
อืม
อุ้ยอุ้ยทำไงดีล่ะ
อืม
ไม่เอาเหรอ ไม่ให้เตอร์เปื้อนเหรอ
ไปช่วยพี่วิกเตอร์แล้ว
ให้แม่ทำไงให้แม่ทำไง ฮะ โอ้
ไอปลอมมาก
ไอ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 โอ้โอ้ไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้โอ้ ใครสอนไอเนี่ย
เวลาเห็นคุณย่ากับคุณพ่อไอเขาก็จะ ไปไหน
อืม
มา วัน
นี่พี่วิกเตอร์เพื่อนแล้วเนี่ย
เอา
หนูจะ
เตอร์มอมมากเลยค่ะ
หนูจะกบพี่วิกเตอร์แล้วนะ
วิกเตอร์มอมมากเลยโอ้
หนูกบพี่วิกเตอร์แล้วนะ อุ้ยพี่วิกเตอร์จะหายไปแล้ว
อะ ช่วยด้วยช่วยด้วยวิกเตอร์หายไปแล้ว
เดี๋ยวดูนี่ว่าเขาจะหายไปไหม
วิกเตอร์หายไปแล้ว
อุ้ยทำไมมองงั้นนะ
แกล้งเตอร์
อันไหนแสนดีไปช่วยวิกเตอร์เร็ว
แสนดีช่วยได้ไหม
เร็วไปช่วยเร็วเอาไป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 
แสนดีช่วยนะ
ช่วยวิกเตอร์เร็วเอาไปเร็ว
เอาแสนดีหาวิกเตอร์เร็ว
ไปช่วยวิกเตอร์แล้วนั่นน่ะอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
เจอไหม แสนดีเจอไหม
โอ้รู้เลยนะดูดิ
แสนดีเจอไหมคะ
ตอนตอนที่กบอ่ะเขาทำหน้าอย่างเงี้ย
เตอร์
เอาไงเอากบนี่ปัดแล้วปัดปัดปัด
เตอร์หายใจออกไหมอุ๊ยมาแล้ว เดี๋ยวชวนมาเล่นนะ บ้านในบ้านกรุงเทพค่ะ ไปก่อนนะพี่ๆแบตจะหมดแบตจะหมด จ๋า แล้วแล้วแสนดีสรุปหาเตอร์เจอไหมคะ เอาเตอร์ออกมาได้ไหม โอเคเอาออกมาให้แม่หน่อย ช่วยเหลือหน่อย ช่วยเหลือเตอร์หน่อย นะนะนะ โอเคดึงมาเลย เอาออกมาเลยได้ไหม <laughs> โอเคไปแล้วนะพี่ๆบ๊ายบา
เอาพี่วิกเตอร์มาบ๊ายบายกันบ๊ายบา
ย บ๊ายบาย
ย